ขึ้นนั่งขึ้นนั่งโลดแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการ์ตูน Delivery นะครับและสำหรับวันนี้ก็จะมาถึงช่วงการจัดอันดับ ห้า อันดับครับที่ดีไม่ได้จัดมานานแสนนานเลยนะฮะห้าอันดับวันนี้ก็จะเป็น ห้า อันดับผีดุร้ายของเรื่อง Scooby-Doo นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ห้า อันดับนั้นจะมีใครกันบ้างนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ฝากกดด้วยและถ้าใครที่พร้อมแล้วก็ ไป Scooby-Doo เป็นการ์ตูนซีรีส์ชื่อดังขวัญใจของใครหลายคนซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยตลอดอายุการฉายของเรื่องก็นับตั้งแต่วันแรกที่เริ่มฉายเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นับมาถึงปัจจุบันก็มีอายุถึง ห้าสิบสอง ปีแล้วตัวละครในเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นลุงลุงป้าป้าได้เลยโดยเมื่อพูดถึง Scooby-Doo แล้วเราก็จะนึกถึงการไขปริศนาประจำเรื่องและสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ดูสนุกขึ้นนั่นก็คือเหล่าผีและปีศาจที่เป็นปริศนาให้เหล่าแก๊งไปไขนั่นเองและในโลกของ Scooby-Doo นั้นมีผีปีศาจที่โผล่ออกมาให้เราเห็นมากมายทั้งเป็นผีจากตำนานพื้นบ้านของที่นั้นๆผีที่อยู่ๆก็โผล่มาเพียงเพราะทีมไขปริศนาบังเอิญไปอยู่ที่นั่นจนเกิดคดีหรือผีที่ถูกทำขึ้นมามั่วๆเพียงเพื่อผลประโยชน์บางอย่างและทางแก๊งไขปริศนาถูกจ้างวานไปซึ่งผีที่เห็นส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นคนใส่ชุดหรือเอฟเฟกต์ที่ถูกคนสร้างขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์หรือไล่คนออกไปจากที่แห่งนั้นแต่ก็มีหลายตอนครับที่ผีเหล่านั้นเป็นของจริงหรือมีพลังที่อาจทำให้โลกเนี่ยปั่นป่วนเลยก็ได้วันนี้เราเลยจะมาจัดอันดับห้าผีปีศาจในเรื่อง Scooby-Doo ที่ทางผู้เก็บข้อมูลคิดว่าน่ากลัวและอันตรายมาให้ทุกคนได้รับชมซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็มาดูกันเลย อันดับที่ห้า Phantom Virus Phantom Virus นั้นเป็นปีศาจที่ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบไวรัสคอมพิวเตอร์โดยพลังของมันนับว่าน่ากลัวมากเพราะว่ามันเนี่ยสามารถออกมาสู่โลกความเป็นจริงได้และใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโจมตีคนในโลกความจริงโดยตัวของมันจะมีลักษณะคล้ายชายร่างผอมตัวสีฟ้าที่ตอนเดินหรือวิ่งเนี่ยจะมีเสียงประกายไฟฟ้า Phantom Virus ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนยาวพิเศษ Scooby-Doo and the Cyber Chase ที่ออกฉายเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันหนึ่ง เป็นตอนที่ชาวแก๊งไขปริศนาได้รับคำเชิญจากเพื่อนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ให้ไปลองเล่นเกมที่ทำออกมาโดยมีตัวละครเหมือนกับชาวแก๊งโดยเกมจะเป็นเกมผ่านด่านซึ่งมีทั้งหมด สิบ ด่านโดยการที่จะผ่านแต่ละด่านได้นั้นก็ต้องตามเก็บขนม Scooby Snack ในฉากด่านนั้นๆและความวุ่นวายก็เกิดจากการที่ Phantom Virus นั้นได้ออกมาทำร้ายเหล่าโปรแกรมเมอร์ในห้องวิจัยมหาวิทยาลัยผ่านทางเครื่องมือแปลงสภาพที่สามารถเอาของที่เป็นโปรแกรมออกมาบนโลกความจริงได้ทำให้ทีมไขปริศนาอาสาจับตัวมันโดยจุดอ่อนของมันก็คือแพ้ต่อแม่เหล็กความแรงสูง ซึ่งตอนแรกนั้นแก๊งไขปริศนาเนี่ยเป็นต่อและเกือบจับตัวมันได้ แต่ก็มีใครไม่รู้ไปกดเปิดเครื่องลำแสงแปลงสภาพ ซึ่งเป็นอุปกรณ์วิจัยของมหาลัยทำให้ชาวแก๊งทั้งห้าเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในโลกของเกม โดยวิธีการเดียวที่จะออกมาได้ก็คือต้องตามเก็บขนม Scooby Snack ที่ซ่อนตามฉากให้ครบ สิบ ด่าน โดยความน่ากลัวของ Phantom Virus นั้นก็เริ่มต้นตรงนี้ เพราะตอนนี้เท่ากับชาวแก๊งเข้าไปสู่โลกของมัน และมันก็จะคอยขัดขวางทุกวิถีทางไม่ให้ออกจากเกมไปได้ โดยสารพัดวิธีเนี่ยเรียกได้ว่าถึงตายได้เลย ซึ่งชาวแก๊งก็ต้องตามหาขนม Scooby Snack และหนีจากการไล่ล่าจากศัตรูประจำด่าน และตัว Phantom Virus ไปด้วย โดยห้ามให้ตัวเองตาย เพราะว่าถ้าตายในเกมพวกเขาก็จะตายจริงๆ เรียกง่ายๆก็คือมันคุมเกมได้ตามใจนึก แต่สุดท้ายทีมก็ทำสำเร็จ เกมก็ได้ถูกรีเซ็ตและตัวมันก็สลายไป โดยตัว Phantom Virus นั้นถูกสร้างโดยบิลเพื่อนนักศึกษาอีกคนที่อิจฉาเพื่อนของแก๊งไขปริศนาจนสร้าง Phantom Virus เพื่อขัดขวางการสร้างเกม และต้องการชนะใจอาจารย์ของตัวเอง นับจากนั้น Phantom Virus ก็ถูกกำจัดทิ้งอย่างสมบูรณ์ อันดับที่ สี่ Zombie of Rude Boy แก๊งนักดนตรีซอมบี้วง Rude Boy ที่เคยดังในอดีต แต่อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินตกตายยกแก๊ง แต่พวกเขาก็กลับมาในรูปแบบของซอมบี้ ปรากฏตัวในตอนที่ สิบแปด ซีซั่นที่ สอง ของ Scooby-Doo Mystery Incorporated ชื่อตอนว่า Dance of the Undead โดยที่พวกเขามาอยู่อันดับที่ สี่ ได้นั้นเป็นเพราะพลังของพวกเขาเลย โดยวง Rude Boy เวอร์ชันซอมบี้นั้น จะเล่นเพลงต้องสาปที่หากใครได้ยินแล้วก็จะเต้นไปเรื่อยๆ เหมือนคนขาดสติเหมือนซอมบี้ โดยดูได้จากการที่พวกเขาปรากฏตัวในเมืองคริสตัลโคฟและเล่นเพลงต้องสาปให้คนในเมืองเต้นไม่หยุด โดยคนฟังเพลงนั้นจะควบคุมตัวเองไม่ได้และจะเต้นไปอยู่อย่างนั้น แม้แต่เฟรดดี้ แดฟนี่ และเวลมาก็ไม่รอดโดนมนเต้นไปกับเขาด้วย ซึ่งเราเนี่ยก็อาจจะได้เห็นคนเต้นจนตาย ถ้าไม่ได้แช็กกี้และสกูบี้หนีรอดจากเมืองไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนวง Hex Girls วงร็อกหญิงล้วนมาช่วยเล่นดนตรีประชันเพื่อกลบเสียงเพลงต้องสาปให้ชาวเมืองได้สติ และทำลายวง Rude Boy ด้วยพลังเสียงเพลงลงได้ โดยตัวจริงของพวกเขาก็คือวง Rude Boy เนี่ยแหละ และเรื่องเนี่ยได้เฉลยว่าพวกเขาไม่ได้เครื่องบินตกตายแต่อย่างใด แต่พวกเขาจัดฉากการตายนี้ขึ้น เพื่อซุ่มซ้อมทำเพลงหนึ่งเพลง ที่จะสะกดทุกคนที่ฟังเพลงเขาให้จำพวกเขาไปจนวันตาย ซึ่งนี่เป็นสาเหตุให้พวกเขาเนี่ยอยู่อันดับที่สี่ เพราะหากเพลงนี้ถูกแสดงในที่ที่คนเยอะๆหรือผ่านทางช่องทางกระจายเสียง เราอาจได้เห็นคนเต้นจนตายจากทั่วทุกมุมโลกเลยก็ได้ อันดับที่ สาม Werecat Werecat เป็นไลเคนประเภทแมว คล้ายๆ werewolf เนี่ยแหละ โดยเป็นสัตว์ประหลาดตัวจริงเสียงจริง เดิมทีพวกเขาเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาตั้งแต่ยุคตั้งอาณานิคม โดยพวกเขาอาศัยอยู่บนเกาะและบูชาเทพเจ้าแมวเพื่อความอุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเกาะก็ถูกบุกจากโจรสลัดในวันเลี้ยงฉลองการเก็บเกี่ยว โจรสลัดเนี่ยได้ทำการไล่ต้อนผู้คนลงไปในบ่อให้จระเข้กิน เหลือรอดมาเพียงสองคนคือซีโมนและเลน่า พวกเธอเนี่ยได้อ้อนวอนต่อเทพเจ้าแมวเพื่อขอการล้างแค้นจนได้รับพรให้กลายเป็นครึ่งคนครึ่งแมวออกมาเป็นไลเคนแมว และออกไล่ล่าฆ่าโจรสลัดทิ้งยกกลุ่ม หลังจากนั้นทั้งสองคนก็รอจนมีคนมาบุกเบิกเกาะใหม่และทำสวนไร่พริก ที่ต่อมาจะกลายเป็นของขึ้นชื่อ และตัวดึงดูดให้คนมาเยี่ยมชมความสวยความงามของเกาะ โดยทีมไขปริศนาก็ถูกเลน่าล่อลวงให้ไปชมสวนพริกและเที่ยวชมเกาะแห่งนี้ พวกเขาเนี่ยปรากฏตัวในตอนยาวพิเศษ Scooby-Doo on Zombie Island ที่ออกฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดย Werecat จะมีอีกตนนั้นก็คือชาร์กซึ่งเป็นคนขับเรือพานักท่องเที่ยวมาที่เกาะ ซึ่งเขาเนี่ยกลายเป็น werecat เพราะอยากจะมีชีวิตเป็นอมตะและแข็งแกร่งไม่มีวันตาย ในด้านของพลังและความน่ากลัวของ werecat คือพวกเขาเนี่ยไม่กินเหยื่อ แต่จะใช้การดูดพลังชีวิตเพื่อให้เหยื่อแห้งตายไปเอง และเอาศพเนี่ยไปลงทิ้งแม่น้ำบนเกาะ โดยเหยื่อของพวกเขามีมากมายตั้งแต่คนยุคตั้งอาณานิคม ทหารยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสอง และนักท่องเที่ยวแต่ละยุคสมัย โดยพวกเขาจะล่อลวงคนมาดูดพลังชีวิตในคืนพระจันทร์เต็มดวง ทำให้พวกเขามีชีวิตที่เรียกได้ว่าอมตะเลย แถมมีพลังเท่ากับคนร่างกายแข็งแรง นอกจากพลังกายแล้วซีโมนและเลน่ายังมีพลังวูดูอีกด้วย โดยการสร้างตุ๊กตาวูดูแทนตัวเหยื่อทำให้เหยื่อขยับตัวและขัดขืนไม่ได้จนโดนดูดพลังชีวิตแห้งตายไป และคนที่ตายไปเนี่ยก็จะไม่ได้ไปสู่สุคติด้วย แต่จะกลายเป็นซอมบี้ที่ต้องอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าตัว werecat จะตาย แต่ทุกอย่างก็ย่อมมีจุดอ่อน werecat นั้นถูกปราบได้ด้วยการที่ หากพวกเขาไม่ดูดกลืนพลังชีวิตคนภายในเวลาเที่ยงคืนพระจันทร์เต็มดวง พลังจะเสื่อมและพวกเขาก็จะตาย โดยทั้ง สาม คนเนี่ยก็ได้ตายเพราะไม่สามารถจัดการเหยื่ออย่างแก๊งไขปริศนาที่ล่อลวงมาได้ทันเที่ยงคืน จนร่างกายเนี่ยแหลกสลายหายไปเป็นอันปิดตำนาน โดยที่ werecat อยู่อันดับที่ สาม เพราะว่าหากปล่อยไว้ก็จะมีคนตายเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดเลยว่าถ้ามันสร้างลัทธินอกเกาะได้เนี่ยวุ่นวายแน่นอน อันดับที่สอง ซาร่า เลเวนครอฟต์ ซาร่า เลเวนครอฟต์นั้นเป็นศัตรูที่เป็นผีจริงๆ โดยเธอนั้นเป็นผีแม่มดตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ซึ่งเป็นสมัยที่อยู่ในช่วงล่าแม่มด โดยเธอปรากฏตัวในตอน Scooby-Doo and the Witch Ghost ซึ่งเป็นตอนยาวพิเศษออกฉายเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่าด้วยเรื่องการเดินทางไปยังหมู่บ้านโบราณตามคำขอของเบลเลเวนครอฟต์นักเขียนนวนิยายสยองขวัญชื่อดัง ให้ช่วยแก้ต่างและพิสูจน์ความจริงเรื่องการเป็นแม่มดให้กับย่าทวดของตน ซึ่งเขาบอกว่าซาร่าเลเวนครอฟนั้นเธอเป็นแค่เหยื่อของการล่าแม่มดในช่วงศตวรรษทมิฬนั้นเพียงเพราะเธอเป็นหมอยาสมุนไพรที่ใช้ศาสตร์ความรู้ช่วยเหลืออาการเจ็บป่วยชาวบ้านแต่เมื่อสืบค้นลงไปเรื่อยๆประกอบกับหลักฐานต่างๆที่รวบรวมได้แก๊งไขปริศนาจึงได้รับรู้ว่าตำนานเมืองที่เล่าถึงซาร่านั้นถูกต้องแท้จริงแล้วซาร่าเลเวนครอฟนั้นเธอเป็นแม่มดที่โหดร้ายและชอบทรมานคนจนถูกชาวบ้านรุมฆ่าและกักขังวิญญาณของเธอไว้ด้วยเวทมนต์สายขาวไว้ในหนังสือโบราณ ซาร่าเลเวนครอฟถูกปลุกโดยการร่ายเวทมนต์กับคัมภีร์เวทโบราณที่ทางแก๊งไขปริศนาหาเจอตอนช่วยสืบหาข้อเท็จจริงของซาร่าโดยฝีมือของเบนผู้จ้างวานทีมไขปริศนาโดยจุดประสงค์ที่ว่าเขาเนี่ยก็อยากมีเวทมนต์เหมือนย่าทวดแต่เมื่อถูกปล่อยออกมาแล้วเนี่ยเป้าหมายของเธอเลยก็คือการแก้แค้นชาวเมืองและทำให้โลกวุ่นวายซึ่งซาร่านั้นเมื่อถูกปล่อยออกมาแล้วเธอก็ปลดปล่อยพลังเต็มที่ทั้งคุมฟ้าฝนให้ตกกระหน่ำประหนึ่งพายุเข้าเสกฟักทองให้ออกมาทำร้ายผู้คนเสกไก่ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งจุดอ่อนของเธอก็มีเพียงแค่สายเลือดของคนที่เคยกักขังเธอเท่านั้นที่จะขังเธอได้อีกรอบแต่แล้วเธอก็ถูกปราบด้วยฝีมือของซอนมือกีตาร์นักร้องวง Hex Girl ที่มาถ่ายทำ เอ็ม วี ที่เมืองนี้เช่นกันและประเด็นคือเธอเนี่ยคือสายเลือดของคนที่เคยกักขังซาร่าเลเวนครอฟเรียกได้ว่าโคตรบังเอิญเลยทำให้ซาร่าเลเวนครอฟเนี่ยสิ้นฤทธิ์ไปแต่ก่อนโดนดูดลงหนังสือตามเดิมเธอเนี่ยก็ได้ดึงเบนที่เป็นหลานชายที่ปลุกเธอลงไปด้วยและด้วยผลของสิ่งที่เธอทำไว้ทำให้เกิดเหตุไฟที่กำลังไหม้ต้นไม้บริเวณนั้นล้มลงมาและไฟก็ได้เผาหนังสือไปเป็นอันปิดตำนานของแม่มดซาร่าและสายเลือดเลเวนครอฟไปและที่เธอได้อันดับสองนั้นเป็นเพราะว่าถ้าไม่หยุดเธอเนี่ยโลกทั้งโลกได้งานงอกแน่นอนเพราะด้วยพลังของเธอประกอบด้วยกับเงื่อนไขของการจัดการแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปราบเธอลงได้โลกก็คงวุ่นวายไปแล้วถ้าไม่ใช่ฝีมือของทีมไขปริศนาและวง Hex Girl อันดับที่หนึ่ง Evil Entity ตัวตนระดับที่เรียกได้ว่าเป็นเทพโบราณเลยก็ว่าได้โดยตัวตนที่แท้จริงนั้น Evil Entity เป็นสิ่งมีชีวิตอีกมิติที่เรียกว่าอนุนาคีซึ่งทุก สองถึงสามพัน ปีมิติระหว่างโลกมนุษย์กับโลกของพวกเขาเนี่ยจะสามารถไปมาหากันได้ซึ่งอนุนาคีมีทั้งตัวตนที่ดีคอยช่วยเหลือมนุษย์และตัวตนที่ชั่วร้ายที่จะใช้พลังกดขี่มนุษย์ซึ่ง Evil Entity เนี่ยเป็นแบบหลังโดยตัวเขาเนี่ยมาบนโลกกับอนุนาคีตนอื่นในช่วงยุคอียิปต์โบราณซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือมนุษย์กันหมดถ่ายทอดความรู้และช่วยสร้างพีระมิดแต่ Entity นั้นทำตัวอินดี้และคิดแค่ว่าจะทำลายมนุษย์ทิ้งมันจึงเริ่มทำการทำร้ายมนุษย์จนเพื่อนๆชาวอนุนาคีต้องรวมพลังกักขัง Entity ไว้ในโรงศพอียิปต์และผนึกไว้ด้วยคาถาโบราณแม้ Evil Entity จะถูกผนึกแต่มันก็ได้ลอบปล่อยคำรวงถึงพลังอำนาจของคนที่ปลดปล่อยมันได้แต่มันก็มีกลุ่มคนที่คิดจะทำลายมันทิ้งชื่อกลุ่มว่า Hunter of Secret แต่โลงศพนั้นก็ถูกขโมยไปโดยเหยื่อแรกๆที่เป็นกลุ่มชาวสเปนที่ออกล่าอาณานิคมและไปเจอโลงศพโดยบังเอิญที่อาณาจักรมายา ซึ่งพวกเขาก็ได้ขนโลงศพขึ้นเรือกับสเปนเพราะคิดว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าและตั้งแต่โลงศพนี้ถูกนำขึ้นมาบนเรือกัปตันและลูกเรือเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปสุดท้ายกัปตันเรือตัดสินใจทอดสมออยู่ในอ่าวบนชายฝั่งอเมริกาเหนือและเอาโลงศพและสมบัติอื่นๆที่ได้มาโดยอิทธิพลของโลงศพเนี่ยเอาไปไว้ในถ้ำสุสานใต้อ่าวโดยตั้งใจจะซ่อนพวกมันไว้ตลอดไปโดยประตูกลจะถูกเปิดด้วยแผ่นดิสโบราณและมันก็ได้ถูกแยกออกเป็นหกชิ้นและกระจัดกระจายออกไปเพื่อป้องกันไม่ให้ใครเนี่ยมาเอาสมบัติต้องสาปนี้ได้อีกซึ่งอ่าวนี้ในอนาคตจะกลายเป็นเมืองหนึ่งเมืองที่ชื่อว่าคริสตัลโคฟโดยเมื่อมีเมืองก่อตั้งขึ้น Evil Entity ก็เริ่มปลดปล่อยพลังความชั่วออกมาเป็นสาเหตุให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆในเมืองอยู่เรื่อยๆผู้คนมีความละโมบและมีความคิดที่จะแต่งเป็นผีหรือปีศาจออกหลอกผู้คนเพื่อหวังผลประโยชน์ตามที่ตัวเองต้องการอีกทั้งมันจะปล่อยคำลวงและอิทธิพลที่ทำให้เกิดกลุ่มคนที่มีความสามารถไขปริศนาให้ออกตามหาแผ่นดิสโบราณที่ถูกแยกเป็นหกชิ้นส่วนเพื่อนำมาเปิดประตูและมาปลดปล่อยมันออกไปจากโลงศพโบราณโดยแลกกับสิ่งที่คนกลุ่มนั้นต้องการโดยมีกลุ่มคนที่ตกอยู่ใต้อิทธิพลนั้นมากมายตั้งแต่ครั้งอดีต ซึ่งในทีมนั้นมักจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่เป็นสี่คนที่มีความสามารถในการไขปริศนาและสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวอยู่เสมอโดยที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่า Evil Entity นั้นต้องการร่างสัตว์เพื่อเป็นร่างกายเนื้อให้ตนแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีกลุ่มไหนทำสำเร็จเพราะแต่ละกลุ่มที่ตามหาแผ่นดิสก็จะพ่ายแพ้ต่ออิทธิพลความละโมบไปก่อนและสุดท้ายกลุ่มก็จะแตกแต่ก็มีกลุ่มที่เกือบทำสำเร็จชื่อกลุ่มว่า Mystery Incorporated ซึ่งเป็นกลุ่มไขปริศนาประจำเมืองคริสตัลโคฟแต่สมาชิกก็แตกคอกันเองและยุบกลุ่มไปและสุดท้ายด้วยการชักใยของชายที่ชื่อว่ามิสเตอร์อีต่อทีมไขปริศนาและการกลับมารวมตัวกันของกลุ่ม Mystery Incorporated ที่อยู่ใต้การนำจากนกแก้วอัจฉริยะผู้ชั่วร้ายศาสตราจารย์เพอริเคิลและชิ้นส่วนทั้งหกก็ถูกนำมารวมกันและได้เปิดประตูสู่ขุมสมบัติต้องสาปออกจน Evil Entity ต้องถูกปลดปล่อยออกมาเริ่มแรกหลังถูกปลดปล่อยมันมีลักษณะที่ดูเหมือนหนวดสีเขียวเข้มที่ลอยอยู่มีดวงตาสีเหลืองเรืองแสงสองดวงแต่หลังจากนั้นมันก็กินศาสตราจารย์เพอริเคิลและหลอมรวมร่างทำให้มันกลายร่างเป็นลักษณะที่เป็นหัวนกแก้วยักษ์ที่มีเขาและหนวดเหมือนปลาหมึก หลังจากคืนชีพมันก็เริ่มเก็บสะสมพลังโดยการกินชาวเมืองคริสตัลโคฟเข้าไปและเรียกลูกสมุนขึ้นมาจากต่างมิติเพื่อออกไล่ล่าคนให้มันกินทำให้สภาพเมืองคริสตัลโคฟเหมือนนรกมิติบิดเบี้ยวไปเลยขนาดพลังยังไม่เต็มที่ยังทำได้ขนาดนี้และเป้าหมายของมันก็คือทำลายโลกและระบบสุริยะทิ้งโดยมันเนี่ยถูกจัดการลงได้โดยหัวใจจากัวที่เป็นอาวุธโบราณที่ถูกสร้างโดยกลุ่ม Hunter of Secret ที่เคยพยายามกำจัดมันโดยพวกเขาทำหอกนี้ขึ้นเพื่อจัดการมันโดยเฉพาะ ทีมไขปริศนาก็ได้แทงหอกไปที่โลงศพที่กักขังมันไว้เพื่อเปิดฟังก์ชันปิดผนึกและทำลายโลงศพทิ้งเพราะนอกจากโลงศพจะใช้กักขังมาแล้วยังถือว่าเป็นแหล่งพลังงานให้ Evil Entity ด้วยโดยการตายของมันนั้นได้ทำให้เกิดการระเบิดและสร้างช่วงเวลาใหม่ให้กับทีมไขปริศนาคนที่ถูกกินก็กลับมามีชีวิตโดยไม่มีใครจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลยยกเว้นเหล่าทีมไขปริศนาเองโดยตอนที่มันถูกปราบและเกิดช่วงเวลาใหม่นั้นก็เป็นการจบภาค Scooby-Doo Mystery Incorporated เป็นการจบแบบสร้างช่วงเวลาใหม่กันเลยโดยที่มันได้อันดับหนึ่งนั้นก็เพราะว่ามันคือปีศาจระดับตำนานยังไงล่ะแถมยังเป็นตัวต้นเหตุความบรรลัยและจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในเมืองคริสตัลโคฟเมืองหลักของเรื่องอีกด้วยและถ้ามันหลุดออกไปนั้นโลกของเราเนี่ยก็จะถึงจุดจบได้ด้วยเวลาอันรวดเร็วและการปราบมันนั้นหากไม่ใช่เพราะเหล่าตัวละครเอกที่ได้รับอวยพรจากคนเขียนด้วยบทก็ไม่สามารถมีใครปราบมันได้อีกและก็จบกันไปแล้วนะฮะกับห้าอันดับผีดุร้ายในเรื่องสำหรับใครที่มีมากกว่านี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าพี่ผีตัวนี้ก็ดุนะผีตัวนี้ก็ดุเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเม้นต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ดิมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับบาย